ไม่ลองไม่ได้แล้ว วิธีการทำโดนัทกุ้ง อร่อยทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ด อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ papeega Channel ค่ะ วันนี้มีวิธีการทำโดนัทกุ้งมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันได้เลยนะคะ วัตถุดิบในโดนัทกุ้งนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ กุ้งขาวนะคะ วันนี้ใช้ด้วยกัน 300 กรัมค่ะ แป้งชุบทอดนะคะ ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ แล้วก็จะมีเกล็ดขนมปังนะคะ โดนัทกุ้งนะคะ จะไม่ทำการปรุงรสชาติค่ะ ใส่แป้งชุบทอดลงไปนะคะ มันมีรสชาติอยู่แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ในการเริ่มต้นทำโดนัทกุ้งนะคะ ตอกไข่ใส่ชามไว้เลยค่ะ แล้วก็ทำการตีไว้นะคะ เมื่อตีไข่เสร็จแล้วค่ะ ก็พักในส่วนของไข่เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาหั่นเนื้อกุ้งกันค่ะ นำกุ้งที่เราทำการแกะเปลือกมาแล้วค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นนำมาหั่นให้เป็นท่อนเล็กๆเลยค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็หาภาชนะมาใส่ไว้ค่ะ ทำการหั่นกุ้งให้หมดเลยนะคะ เมื่อหั่นกุ้งเสร็จแล้วค่ะ ให้ใส่แป้งชุบทอดลงไปนะคะ แป้งชุบทอดตัวนี้ค่ะ จะมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ ให้ใส่ที่ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะไม่ทำการปรุงรสชาติใดๆแล้วนะคะ เพราะว่าแป้งชุบทอดตัวนี้ค่ะ มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ เมื่อใส่แป้งไปแล้วค่ะ ก็ทำการคลุกเคล้านะคะ ให้มันเข้ากับเนื้อกุ้งของเราค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้ใส่ไข่ที่เราทำการตีไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ อย่าใส่ทีเดียวหมดฟองนะคะ จากนั้นค่ะ ให้ทำการคลุกเคล้านะคะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันค่ะ หลังจากคลุกเคล้าส่วนผสมเสร็จแล้วค่ะ มันก็จะเกาะตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ จะออกหนืดๆหน่อยค่ะ ไม่เหลวนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูค่ะ ถ้าเกิดมันเหลวค่ะ ก็เติมแป้งลงไปได้นะคะ ไข่ไก่ค่ะ ใส่ไม่เต็มฟองนะคะ เหลือนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเมื่อส่วนผสมของเรานะคะ เริ่มเหนียวแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ หลังจากคนได้สักพักแล้วค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ มันก็จะเหนียวหนืดแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาปั้นในส่วนของโดนัทกุ้งกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้เตรียมเกล็ดขนมปังค่ะ ใส่จานไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็แป้งชุบทอดอีกค่ะ ใส่จานเตรียมไว้เลยนะคะ จากนั้นค่ะให้ตักส่วนผสมนะคะ ออกมา1ช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณเท่านี้นะคะ ทำการล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไปที่แป้งชุบทอดนะคะ แล้วก็วางลงบนเกล็ดขนมปังค่ะ จากนั้นค่ะ จัดทรงให้เป็นรูปโดนัทแบบนี้นะคะ
ให้ใช้นิ้วชี้ค่ะ จิ้มให้เป็นรูตรงกลางด้วยนะคะ
จากนั้นค่ะทำการจัดทรงให้เป็นรูปโดนัทค่ะ
ใช้เกล็ดขนมปังช่วยนะคะ อัดทรงค่ะ ให้มันเป็นรูปโดนัทแข็งๆแน่นๆเลยค่ะ เวลาเอาไปทอดนะคะ มันจะได้ไม่แตกวงค่ะ ใช้เกล็ดขนมปังค่ะ อัดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็จัดทรงได้ค่ะ
นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะ แล้วก็ใส่จานพักเอาไว้ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ตักส่วนผสมค่ะมา1ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ทำการปั้นสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ชุบไปที่แป้งชุบทอดของเรานะคะ พลิกด้านด้วยค่ะ เมื่อชุบแป้งชุบทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ไปวางลงบนเกล็ดขนมปังค่ะ วางด้านแรกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พลิกด้านกลับค่ะ นำขึ้นฝ่ามือนะคะ
ให้ใช้นิ้วชี้ค่ะ จิ้มตรงกลางนะคะ มันจะได้เป็นรูรูปโดนัทค่ะ
เมื่อชุบเกล็ดขนมปังเสร็จแล้วค่ะ ก็นำขึ้นฝ่ามือนะคะ แล้วก็จัดทรงค่ะ ให้มันเป็น รูปโดนัทนะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ทำการพลิกไปพลิกมาได้นะคะ เพื่อให้มันแน่นที่สุดค่ะ
นี่เลยค่ะ เมื่อมั่นใจว่าแน่นดีแล้วนะคะ เราก็นำใส่จานพักเอาไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ชุบเกล็ดขนมปังแล้วนะคะ ก็จัดทรงให้มันเป็นรูปโดนัทเลยค่ะ วิธีการนี้นะคะ เวลาเพื่อนๆจัดทรงค่ะ แล้วมันไม่แน่นพอนะคะ ก็โรยเกล็ดขนมปังลงไปได้เพิ่มเติมนะคะ เมื่อแน่นดีแล้วค่ะ ก็ใส่จานพักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำเอาไปทอดพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำการปั้นโดนัทกุ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทอดกันนะคะ นี่ค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งเตาค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ ไฟที่ใช้ค่ะ จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ในการทอดโดนัทกุ้งของเราค่ะ และเมื่อตั้งน้ำมันได้สักครู่หนึ่งแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ โดนัทกุ้งของเราลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ แล้วก็ทำการทอดค่ะ ให้มันเหลืองนะคะ ตอนวอร์มน้ำมันนะคะ ให้ใช้ไฟกลางค่อยไปทางอ่อนค่ะ แล้วก็เมื่อใส่โดนัทกุ้งลงไปแล้วค่ะ ให้หรี่ไฟลงใช้ไฟอ่อนนะคะ กุ้งด้านในค่ะ มันจะได้สุกนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะ โดนัทกุ้งด้านล่างนะคะ มันเหลืองดีแล้วค่ะ ให้ทำการพลิกอีกด้านหนึ่งลงไปเลยนะคะ แล้วก็ทำการทอดต่อค่ะ ให้มันเหลืองได้แบบนี้เลยนะคะ
ในระหว่างการทอดค่ะ ก็คอยพลิกดูนะคะ ว่าอีกด้านหนึ่งค่ะ มันเหลืองดีหรือยังนะคะ
นี่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ โดนัทกุ้งของเราค่ะ เหลืองดีทั้งสองด้านแล้วนะคะ ให้ตักขึ้นได้แล้วค่ะ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนนำโดนัทกุ้งนะคะ รอบต่อไปลงไปทอดค่ะ ให้ใช้กระชอนถี่ๆค่ะ โกยเศษเกล็ดขนมปังขึ้นมาก่อนนะคะ โกยเศษออกแล้วค่ะ ลงรอบต่อไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อด้านแรกเหลืองแล้วนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่งลงไปเลยค่ะ ทำการทอดให้เหลืองนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ เวลาทอดโดนัทกุ้งค่ะ ก็ทอดเป็นด้านๆไปนะคะ ไม่ต้องพลิกไปพลิกมาค่ะ และตอนนี้โดนัทกุ้งค่ะ เหลืองดีทั้งสองด้านแล้วนะคะ ทำการตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้ค่ะ กุ้งแน่นๆเลยนะคะ ทำทานเองค่ะ กุ้งจะแน่นขนาดไหนก็สามารถทำได้เลยนะคะ
แล้วเมื่อโดนัทกุ้งค่ะ สะเด็ดน้ำมันดีแล้วนะคะ ก็นำมาลงจานได้แล้วค่ะ ตอนนี้โดนัทกุ้งพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ
แล้วโดนัทกุ้งของปาวันนี้ค่ะ จะทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ หรือน้ำจิ้มบ๊วยกอค่ะ หรือบางคนนะคะจะเรียกว่าน้ำจิ้มบ๊วยเจี๊ยค่ะ และปาก็เคยมีวิธีการทำน้ำจิ้มนี้ไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ทานคู่กับโดนัทกุ้งค่ะ อร่อยเด็ดมากๆเลย
แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทำโดนัทกุ้งจากช่อง Paprika Channel ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบเมนูนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง Paprika Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ